ติ๊ก เจษฎากรโผล่ชื่อเป็นคณะกรรมการพรรคไทยพัฒนา พระเอกหนุ่มทนไม่ไหวตอบถึงข้อเท็จจริง ทำแฟนคลับถึงกับติดใจสงสัยอย่างมาก เมื่อก่อนหน้านี้มีรายชื่อคณะกรรมการบริหารพรรคไทยพัฒนา ที่ได้เผยแพร่อยู่ในโลกออนไลน์ซึ่งตามเอกสารนั้นมีด้วยกัน 19 คนซึ่งหากมองแล้วดูเหมือนว่าจะมีคนดังอยู่ในรายชื่อดังกล่าวไม่น้อย อาทิบิ๊กแป๊ะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา อาต๋อยไตรภพลิมปพัฒน์มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำแพนเค้กเขมนิจจามิกรและที่หลายคนโฟกัสก็คือ พี่ติ๊ก เจษฎากรผลดี ที่มาพร้อมกับนโยบายพรรคไทยพัฒนาที่ว่าการบริหารประเทศเพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน และนำพาประเทศให้เป็นประเทศที่มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างถาวร มีความสมัครสมานสามัคคีของคนในชาติ โดยได้กำหนดแนวนโยบายไว้ 3 ด้านซึ่งรายชื่อดังกล่าวทำให้กลายเป็นประเด็นร้อนแทบจะในทันที เมื่อบนโลกโซเชียลได้แชร์ออกไปเป็นจำนวนมาก แน่นอนว่าแฟนคลับและประชาชนได้ติดใจสงสัยอย่างมากเมื่อมีพี่ติ๊ก เจษฎาภรณ์ ถูกบันทึกไว้ในลำดับสุดท้ายกระทั่งล่าสุดทางด้านติ๊ก เจษฎาภรณ์ ก็ได้คลายความสงสัยผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวด้วยการโพสต์ข้อความชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเอกสารฉบับดังกล่าว ซึ่งเจ้าตัวระบุเอาไว้อย่างชัดเจนว่า เอกสารฉบับนี้เป็น fake news ผมไม่ได้มีส่วนในเรื่องของพรรคการเมืองนี้ ไม่ได้เกี่ยวข้องแต่อย่างใดและไม่ได้เล่นการเมือง เอกสารฉบับนี้เป็น fake news นะครับ ติ๊ก เจษฎาภรณ์ระบุ ซึ่งมีชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างต่อเนื่องกับเรื่องราวดังกล่าว บางรายต้องการจะให้พี่ติ๊กฟ้องร้องเลยทีเดียว